สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวรถแครี่นะครับ คันใหม่นะครับผม คันนี้นะครับ เป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผม สองพันสิบสี่ วิ่งแสนสี่กว่าๆนะครับผม รถสวยนะครับ คันนี้นะครับ น็อตไม่ขยับนะครับผม เป็นรถบ้านเลยนะครับ เบาะเดิมๆ ปี สิบสี่ วิ่งแสนสี่ถือว่าน้อยนะครับผม ไม่เยอะนะครับ คันนี้จะมี liner แล้วก็มีคอกสแตนเลสเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เอ่อล้อแม็กนะครับผม เป็นขอบ สิบหก นะครับผม ยาง หนึ่งเก้าห้า หกห้า สิบห้า นะครับผม ใหม่ๆเลยครับผม สีเดิมบางทั้งคันนะครับ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับคันนี้ เครื่องเงียบกริบเลยครับผม รถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สวยมากครับคันนี้ ครับน็อตไม่ขยับนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงเครื่องดูนะครับ เครื่องเงียบกริบเลยครับ ไม่มีสะดุดเลยครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ภาษี หกแปด นะครับ ไม่ไม่ขาดนะครับผม ตัว L อยู่นะครับ น็อตไม่ขยับ ครับ คานหน้าเดิมนะครับ จะเป็นสีเทานะครับผม มีสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ ตัว อาร์ คมชัดนะครับผม เครื่องเงียบจริงๆครับ คันนี้ ปี สองพันสิบสี่ นะครับผม วิ่งแสนสี่นะครับ ราคานะครับจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สาม หก เก้าพัน นะครับ ขอบคุณมากครับ